สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็มาอยู่ใน Dragon Ball Legends นะครับ ก็เกมก็มีการแจกของอะไรมากมายเลยนะ ก็มารับกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดที่กล่องของขวัญนะ มันจะอยู่ บนๆหน่อยนะ ประมาณช่วงขวาบนน่ะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าบนขนาดไหนนะ ก็มีพวกตะเกียง มีพวกอะไรด้วย แต่ตะเกียงนี่ผมอาจจะได้จาก พี วี พี มานะ ผมไม่แน่ใจนะ ผมก็ขี้เกียจเล่นโหมด พี วี พี อะไรของเกมมันน่ะนะ ก็เลยได้แค่อะไรนิดหน่อยนะ เพชรก็ได้ไม่เยอะมากหรอก ราวร้อยเดียวเองมั้ง นะ ในซีซั่นหนึ่งถ้าท่านผู้ชมขยัน พี วี พี ก็ต้องได้เยอะกว่านี้นะครับ คือ ผมจะอธิบายว่าไอ้การมีระบบ พี วี พี เนี่ย มันทำให้คนเล่นหัวร้อนแล้วไม่อยากเล่นต่อได้นะ คือ เกมมันก็เป็นเกมกาชา ตัวละครมันก็สำคัญระดับหนึ่งในการ ไว้ลง พี วี พี นะ ดังนั้นแล้วการ ที่เราพยายามต่อให้เราคอมโบไปได้เยอะ แต่ถ้าตัวละครอีกฝ่ายมันเก่งกว่าเกินไปเราก็สู้ไม่ได้อยู่ดีอะนะ ใน หลายๆอย่างนั้น ดังนั้นเราก็ควรจะต้องมี meta ไปลง พี วี พี นะครับ ส่วนตะเกียง Legend Limited นี่ ผมแนะนำให้ใช้กับพวกตัวละครที่มันยังไม่ได้เซนไคนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Legend Limited ที่เซนไคไปแล้วผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่า เซนไคไปแล้วนี่แปลว่ามันเก่งสุดได้แค่ตอนเซนไคไปแล้วนะครับ คือต่อให้มันจะมีไอเทมมาเพิ่ม เอ่อ ใส่แล้วมันจะได้รับความสามารถพิเศษอะไรต่างๆนานาเนี่ย แต่ว่าไอ้พวกตัวที่ใส่ไอเทมพวกนั้นไปแล้วเนี่ย มันก็ใส่ได้แค่โหมด เอ่อ ต่างๆ แต่ ในพวกรัสอะไรแบบนั้นนี่เราไม่สามารถใส่ไอเทมพวกนั้นได้นะครับ ก็ตัวที่ผมแนะนำให้ยัดตะเกียงใส่ก็คงมีแค่ไม่กี่ตัวนะ มีก็ที่เก่งก็มีโกฮังนะ โกคูนี่ก็เก่งคอมโบพอตัวนะครับ อ่า คูลเลอร์นี่ก็ใช้ได้ดีนะ อันนี้ก็ค่อนข้างดีนะ โกวีเนี่ย แต่ตัวตายเกิดส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยแนะนำนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ในช่วงอีเวนต์แบบไปโกฮังเงี้ย มันก็อยู่ในช่วงอีเวนต์มันผมก็เลยใส่ให้มันเป็นสี่ดาวไปนะ แล้ว ผมต้องเอาไปลง raid ในช่วงนี้ด้วยแหละเนาะ เออ ก็เอาเป็นว่าเรื่องพวกนี้ไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ มาสู่ในช่วงนี้ผมจะลงอีเวนต์กันเลยก็แล้วกันนะครับ ก็เป็นอีเวนต์เก็บ เอ่อ ตั๋ว สิบเปอร์เซ็นต์ ของเกมมันนะนะ โอกาส Legend Limited สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชื่ออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ น่าอ่านมันชื่ออะไรเนี่ย Festival Fake Off สองพันยี่สิบสาม แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ <laughs> เราก็ เอ่อ ขอตัดมาที่ส่วนที่ผมลงด่านแรกไว้นะครับ ก็เป็นทีมสีฟ้านะ สายมูวี่ปนกับเวจิโต้ที่เป็น leader เพื่อเอา buff ทีมนะครับ ยังไงผมว่าเวจิโต้มันก็ไม่ได้พึ่งพาการ แบบ ถ้ามันเอามาเป็นหัวทีมยังไงก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็น ทีมฟิวชั่นหรืออะไรโดยเฉพาะไปนะครับ นะเออมันไม่ได้มีความสามารถแบบระบุเฉพาะแบบโกฮังที่ต้องเล่นกับพิโกโลหรืออะไรแบบนั้นนะเออก็ง่ายดีนะอ่ะเวจิโต้ลงมาตัดเกตหลบแล้วเราก็จะ combo ต่อกับบอทได้ง่ายนะครับกับคนนี่บางทีเขารู้ทันแล้วเขาก็จะกดอะไรสวนเรามาก่อนก็ได้นะครับโอ้ย side step ไม่สำเร็จนะผมปัด จอไม่สำเร็จผมก็เลยต้องกดการ์ดไปก่อนนะครับแบบเหมือนมันฝืดๆนะผมไม่แน่ใจว่า มีใครเป็นไหมนะครับแต่ผมเป็นนะหลายรอบอยู่นะครับบางทีเหมือนเราปัดจออะไรมากไปนะมันก็เลยแบบควบคุมไปในทิศทางที่ไม่ถูกเอ้ยผม จะเคาน์เตอร์ด้วยการ์ดเขียวอุ้ยหลบทันนะครับโอ้โหเกือบเกือบไปนะครับแบบ ผมเห็นมันหมัดมาเงี้ยแล้วมันก็ cancel หมัดด้วยการปัด ไปข้างนะครับ โอ้โหเกือบโดน combo นะ อ่ะ unique gauge ใกล้เต็มได้หมัดอีกรอบนึง มาหมัดอีกใบหนึ่งจะจั่วจั่วหมัดได้เพิ่มอีกอ่ะลำไปต่ออีกอ่ะ แพ้สีก็ไม่กลัวลำไปยาวๆโกฮังลงมานะครับมี unique gauge ช่วยฟื้นเกจหลบอยู่นะครับอ่ะรอหลบเลย มาหลบ combo ได้ ไปยาวๆครับยาวๆมีถ้าจะไม่ผิดนี่ตอน unique gauge เต็มมันกัน cover change หรือเปล่าเนี่ยกันเอฟเฟกต์การ counter cover change เนี่ย มา combo ต่ออาบาต่อเอาฮิตลงมาแล้ว เคาน์เตอร์ อ่ะมาจาเนมบ้าก่อนแล้วกันนะครับเปลี่ยนมาเป็นจาเนมบ้าแทนที่จะเป็นเวจิโต้เพราะว่าจาเนมบ้ามันมี unique gauge ช่วยกันการโจมตีที่พุ่งเข้ามาได้แทบทุกอย่างนะอ่ะพุ่งเข้ามาเลยนี่พุ่งเข้ามาอย่างสวยนะครับการ์ดฟ้าธรรมดาไม่ใช่การ์ดฟ้าแบบ ultimate นะถ้าเป็น ultimate นี่จาเนมบ้าเคาน์เตอร์ไม่ได้นะครับ ใช่ เหมือน ultimate จากการเสกนี่มันจะเสกได้ครั้งเดียวมั้งผมไม่แน่ใจนะ แต่ อ่ะเปลี่ยนออกเลยก็ได้มั้งแต่เฮ้ยมันมีจั่ว มันมีจั่วไว้อยู่ผมว่าเอาจาเนมบ้าลำ combo ไปสักพักหนึ่งก็น่าจะดีกว่านะเออเพราะว่ามันมี skill จั่วไวนะครับ อ่ะแล้วก็เอาโกฮังลงมาต่อนะครับคือ มันแบบเพิ่มคีย์เพิ่มอะไรด้วยนะครับเป็นการเตรียมพร้อมก่อนนะถ้าเปลี่ยนจาเนมบ้ามาทันทีที่จบ combo มันจะ เออบางทีบอทมันสวนมาเลยไงเราก็คงแบบ ทำ perfect vanish ได้ยากหน่อยนะครับเออการเขียวฟื้นเกจหลบจากการที่มี unique gauge เต็มไปนะครับเพิ่งใช้ unique gauge เหมือนจะกัน cover counter ได้มั้งอ้าวกันไม่ได้นี่เราคิดลงมามันจะการ์ดฟ้าสวนมาเลยเดี๋ยวโอ้ย ผมควรเปลี่ยนจาเนมบ้าหรือไม่ก็เวจิโต้นะเพราะว่าสองคนนั้นเขารีเลือดได้แต่โกฮังมันรีเลือดจากการกดเอ่อ main ability หรือกดความสามารถเท่านั้นนะเนี่ยไอ้พวกการ์ดฟ้าพวกการ์ดอะไรต่างๆนานาโกฮังมันไม่ฟื้นเลือดนะ นี่เลยร่วงไปเลย จัดการไปก่อนนะ เออไหนไหน uni gauge ก็อุตส่าห์จะเต็มแล้วนะครับ มันจะได้เกจหลบคืนกลับมาด้วยนะ เปลี่ยนเวจิโต้ลงมาต่อ combo ครับ ยังไม่กด Rising Rush นะครับ จังหวะนี้แต่แบบนี้คีหมดต้องกด Rising Rush แล้วไม่งั้นเราต้องกดเอ่อความสามารถของเวจิโต้นะครับ ดังนั้นผมเลยกด Rising Rush ไปเลยแล้วกันนะครับ ถ้าโค่นได้ก็ดี ถ้าโค่นไม่ได้ก็ใช้เกจหลบแล้ว เออหรือไม่ก็พุ่งเข้าไป trap มัน ไป trap แล้วคุณเธอก็คงร่วงไปนะ เออ แต่มันก็โค่นได้อะนะ เออ บอทมันเดาการ์ดเราไม่ค่อยถูกหรอก เค โอ Rising Rising เค โอ นะ อ่ะ ผมคิดว่า Ultimate ก็น่าจะร่วงได้ อันนี้เนี่ย จัดไปเรากันแพ้สีขนาดนี้แล้ว ผมว่า สิบเจ็ด น่าจะร่วงจากไอ้ Ultimate ของเวจิโต้นะ Ultimate ที่กด กดฉาก cutscene อะไรเล็กๆน้อยๆเอาจริงๆนี่ โอ้ย มันมีฟื้นเลือดกลับมาครับ โอ้โห แถมมีเกจหลบซ้ำสองอีก อ่ะ combo ต่อไปน่าจะจบได้สักทีแล้วนะครับ อ้าว ขึ้นสถานะแพ้สีมาอีก โอ้ เพิ่งกลับมาแพ้สีต่อ ผมนี่อดจบได้เลย โอ้ย Rising Rush มาต่ออีก ผมจะเปลี่ยนโกฮังแต่กดเปลี่ยนไม่ทันนะครับ โอ้โห โดนเต็มๆนะ เฮ้ย จะจบ จะจบอยู่แล้วไม่จบ เพราะว่าผมไม่ได้ combo จนสุดนะ เออ มันแบบ โอ้ จะจบสักที ผมก็แบบ เออ ปล่อยไปเลย เรียบร้อย ปล่อยเลยนะครับ อ่ะ มาเคาน์เตอร์ได้อีกรอบ uni gauge กลับมาเต็มแล้วนะ อ่ะ ก็บาสให้มันจบๆไปนะครับ ด่านนี้ เออ ไม่น่าประมาทเลยนะครับ อย่าประมาทจนจบเกมนะ อ่าฮะ ก็เป็นด่านที่ให้เราเอาตัวต่างๆนานามาลงด่านนะครับ ซึ่งความน่าเกลียดของด่านพวกนี้เนี่ย คือมัน buff แค่หน้าตู้นะ แบบ buff หน้าตู้อย่างเดียวเลยเนี่ย ไม่เห็นมี Extreme มา buff เลย ตัวที่ไม่ใช่หน้าตู้คือมันไม่ buff เลยนะ จัดว่าน่ารังเกียจพอตัวนะ ไอการ buff แบบนี้ แต่เออผมว่าผมก็คงผ่านได้โดยไม่ต้องพึ่งตัวหน้าตู้อะไรมากขนาดนั้นนะ อ่ะ ก็จะใช้ทีมนี้ที่ไม่มี buff อะไรนี้ แบบเรียกได้ว่าไม่ติด buff เลยไปลงมันก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็คงมีคลิปสำหรับการลงด่านก่อนหน้านี้มาด้วยนะ ก็คือไอ้ด่านแรกแหละผมเล่นราวๆห้านาทีเองมั้ง ก็มันมีฉาก cutscene กดการ์ดกดแอนิเมชันเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนานาด้วยเลยนะ มันไม่ได้กดการ์ดทีแล้วขึ้น damage ขึ้น damage ไปเลยอะไรแบบนั้นนะนะ เย้เลยยิ้มด้วยจานจานในบ้านนี่มาจากดราก้อนบอลฮีโร่นี่ <laughs> ตัวนี้นี่มาจากดราก้อนบอลฮีโร่เลย แล้วก็นี่ต่อมันเป็นสีฟ้า มันเป็นสีแดง เออ สีฟ้าอะไรมีอยู่พูดสีฟ้าเฉยเลยงงกับตัวเองแล้วเนี่ย จะว่าไปมันเป็นสีแดงแบบนั้นนี่คือเราสามารถเอา บิวมาตัดการเกิดใหม่ของมันได้นะ ก็แนะนำสำหรับคนมีบิวนะ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่มาเพราะ เออไม่ได้ดูว่าตัวละครมันเป็นอะไรทำนองไหนบ้าง แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะถึงขั้นยากมากนะ ต่อให้ผมใส่บิวมาหรือไม่ใส่มา ผมก็ ผ่านได้ว่ายากเหมือนเหมือนกันนะครับ อืม คุยไว้ก่อนนะ เออ ไม่รู้ว่าผ่านได้ ไม่ยากจริงแท้แค่แน่นอนแค่ไหนนะอันนี้เนี่ย เป็นการ combo แบบให้ศัตรูปัดหลบนะ บอทมันจะปัดหลบ auto เองอยู่แล้ว นี่การ์ดเขียวเคาน์เตอร์ไป ไม่ต้องใช้เกจหลบ เพื่อให้สามารถใช้การ์ดฟ้าได้แน่นอนนะครับ แล้วการ combo ต่อโดยที่มีการ์ดเขียวอยู่นี่ จะทำให้เวจิโต้ combo ได้น้อยลงไม่กี่ใบนะ ไม่กี่ใบแต่ก็เออบางทีมันก็มีผลได้ combo หลายใบอยู่นะ มีผลกับการ combo ได้บางทีนี่มันมีผลได้หลายใบเลยนะสองสามใบนะเนี่ย เฮ้ย โอ้ผมปัดไม่ทัน โอ้ยปัดไม่ทันจริงๆแล้วเนี่ย บ้าจริงผมเกลียดอะไรแบบนี้ ในบ้ามารับตีรีเลือดเก่งกับเรา อ่ะตายเลยเนี่ยเอาตายเลย โอ้ นานมันเป็นแบบนี้นะครับชอบขยันทำอะไร damage เวอร์วังให้ตีใส่เราทีเดียวตายทีเดียวตายนี่คือความยากของเกมอันนี้นะครับ ที่คิดได้แค่ว่าจะทำให้เราโดนตีทีเดียวตายตายตายอย่างเดียวนะ เขาไม่สามารถทำความยากแบบอื่นได้แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเราพลาดนิดหน่อยแล้วทีเดียวตายเลยเนี่ย มันจะทำให้ เออเราหัวร้อนได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วเราจะได้มีโอกาส combo น้อยลงนะ ไอการที่มัน ตีทีเดียวตายได้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหลบไม่ได้ จังหวะเสียนะไอ้จังหวะแบบนั้นโคตรน่าเกลียดมาตั้งนานแล้วนะเนี่ย คือมันเป็นจังหวะที่แบบเราปัดหลบพอดีแล้วตัวละครกำลังแบบ stun อยู่อะไรทำนองนั้นนะ อยู่ในระหว่างที่ มันทำแอนิเมชันการหลบอยู่อ่ะ มันก็เลยไม่หลบนะ เออ เป็น ยู ไอ อีก โอ้ย การ์ดฟ้าใส่หน้าอีก การ์ดฟ้าใส่นี่เนี่ย การ์ดฟ้าใส่ใช่ไหม ขอสวนสักทีนึงเตะหน้าให้ แล้วก็ลำเตะหน้าให้ ฟันด้วย เฮ้ย มันหลบได้ อ่ะโกหังช่วยหน่อย แล้วมันมีการ cover chain อีก น่ารำคาญจริงๆ ขยันหาไอ้พวกบอท skill เก่งๆนะเนี่ย นี่นะครับ คือความน่ารำคาญของด่านพวกนี้นะ คือคนสร้างเขาแบบขยันหาพวกบอทที่มันมีความสามารถจริงๆ อะไรต่างๆ นานามานะ เออ มันแบบน่ารำคาญอ่ะ อ่ะ ทีเดียวตายเลยไหม ไม่ โอเคอยู่ ผมว่าอาจจะโดนคอมโบต่อยเนี่ย อ่ะ กดบอลไม่กี่วิ โอเค เวจิโต้ลงมาล็อก Rising Rush ไว้ ลำจนมันล่วงได้เลยไหมเนี่ย โอ้ ต้อง Rising Rush แล้วมั้ง คือผมอยากจะลำจนเวจิต้ามันล่วงได้นะครับ เพราะว่า Rising Rush เนี่ย ถ้าบอทมันนำมันเดาการ์ดเราถูกมันก็จะได้รอดจาก Rising Rush เรานะ แล้วผมขี้เกียจไปแท็บต่อยหรืออะไรมันนะ บอทมันอาจจะมีเทคนิคการรับมือของมันอ่ะ หยุดเดี๋ยวนี้ ไม่เลย หยุด หยุดเข้าใจไหม หยุดก่อน เอาจริงๆนี่ผมก็อยากเล่นแดงม่วงนะ แต่ว่าสีม่วงมันมีตัวเก่งไม่พอเดี๋ยวผมจะใส่เซนไคบัฟให้มันคุ้มค่าซะหน่อย โกเบบูม่วงมันก็ตกเมตาไปแล้วนะ อ่ะ เออ ก็ถือว่าไม่ได้ยากอะไรมากเท่าไหร่นะ ลงด่านนี้ราวๆหกเจ็ดนาทีได้มั้งเนี่ย ไม่รู้สิ ตอนนี้ผมอัดมันอยู่ราวๆเก้านาทีหน่อยๆ รวมกับช่วงเปิดคลิปก็ราวๆ ช่วงเปิดคลิปมันราวๆสามสี่นาทีอ่ะ เออ ก็น่าจะราวๆห้าหกนาทีได้นะครับ